ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอีเวนต์ประจำวันที่ 18 นะครับ ก็ เกมเศรษฐีได้ปรับปรุงเซิร์ฟเป็น patch ใหม่นะครับ 0.17.0 นะครับ มาพร้อมกับ โหมดเที่ยวรอบโลกอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ขวาล่างนะครับ คือ เป็นบินอย่างนี้หาสมบัตินะครับ ก็ดูได้นะครับ ก็ลองไปศึกษาดูกันนะครับ แล้วก็ เป็นอีเวนต์ใหม่มาพร้อมกันเลยนะครับ ผมให้ดูอีกอย่างหนึ่งดีกว่าที่มันแปลกนะครับ ก็คือ point ในการสุ่ม ถ้าเราสุ่มตัวนี้เราจะได้ point ตรงนี้มานะครับ ก็สามารถเอามาแลกเจ้าพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวใหม่นะครับ ให้ดู มีอยู่ 3 ตัวนะครับ มี เทพี สกูล นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับจี้มัน นะ แล้วก็ เทพี สกูล ไร้ปีก ตัวนี้จะไม่มีปีกนะครับ ก็จี้ต่างๆ ความสามารถก็จะด้อยลงกว่านะครับ แล้วก็ เป็นตัว ทริกเกอร์นะครับ ครอบคลุมลูกเต๋า 51% นะครับ แล้วก็ ทอยผลลัพธ์ 7 อันนี้ผมยังไม่รู้นะ ผมยังไม่รู้ แต่ว่า เจ้า skill นะฮะ เหมือนมันจะมี2 skill มันมี คือยังไงล่ะ คือมันมี2 skill อะ skill มันเนี่ยดูดิ และเพิ่มค่าผ่านทาง2เท่านะครับ เหมือนตัวหนึ่งมี2 skill 1จี้ จี้ตัวมัน1จี้นะครับ วิธีการหานะครับ ก็ เข้ามาที่ภารกิจนะครับ มาดูตรงนี้ ก็เป็นถุงมือนะครับ หาแรก 4 ชิ้นนะครับ จะได้เป็น ตัวนี้นะครับ ใครอยากได้ S บวกก็ เอา S มารวมกับรองเท้าบูทนะฮะ เนี่ย 1 2 3 นะครับ คือตอนนี้ผมยังส่ง cover ไม่ได้ นี่เป็น cover เก่าที่ผมเก็บไว้นะครับ นี่ผมส่ง cover ไม่ได้นะ ผมเล่นมา 4-5 ตาแล้วแต้มก็ไม่ขึ้นนะครับ สงสัยจะยังจะบั๊กอยู่นะ ผมสุ่มให้ดูเลย ได้ถุงมือมาละ ถุงมืออันนี้2นะครับ อันนี้2อันนี้เป็น A บวกรองเท้าบูท ถามว่ารองเท้าบูท A บวกก็คือเอามารวมตรงนี้ได้นะครับ รวมฟิกนี้นะ ตรงนี้เราก็จะได้ต่างๆนานานะครับ ว่ากันไป อีเวนต์นี้สูงสุด 300 เพชรนะ S น่าจะ 100 S บวก 200 นะครับ ประมาณนี้ เอาผมลองใช้เพชรเปิดนะ อันนี้2อยากได้4อ่ะ เริ่มเจ๊งละ นะครับเดี๋ยวลองเปิดของดองก่อนเผื่อมันจะออกนะครับพวกของดอง ของดองคือมีนะ ของดองคือมีนะครับท่านผู้ชม สามารถเปิดหาของดองกันก่อนได้เลย เปิดของดองไปก่อน อันนี้คือ ชึบ ชึบไม่ได้ ชึบ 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 ไม่ได้ได้ไวลิสด้วย ชื่อไม่เด้งอ่ะ กดไปเลยชื่อไม่เด้ง อันนี้คือชนะ อะไรก็ไม่รู้นะ ชนะ triple หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หรือจะอาจเป็น คูณ3นะครับลายวิตาลี แต่ว่าของดองนี่ออกยากนะออกแค่ อันเดียวอยู่เลย โอ้เจสสิก้ามา ไม่ออก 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 ไม่ออกครับ คือไม่รู้ว่าจะออกยากไปไหนนะครับ เปิดมา20แพ็คเนี่ยออก1ใบ ผมอัพอะไรดี อัพนี้แล้วกัน กดเอาไปสิ กดอัพไป โอเค เคลียร์ช่องการ์ดได้ เปิดของดองอีก ของดองก็ดองมาจาก หลายอีเวนต์แล้วนะ ประมาณเดือนสองประมาณเดือนที่แล้วมั้ง ชื่อไม่ขึ้นเลย ชื่อไม่ขึ้นกดข้ามไป ชึบ รู้สึกว่าของดองนี่จะออกยากเป็นพิเศษนะ ผมลืมบอกนะครับ ก็คือ มีด่านใหม่เข้ามานะครับ เป็นด่านเหมือนสวนสนุกครับ คือด่านเมืองของเล่นนะครับ ก็สามารถไปลองเทสกันได้ ไปลองเล่นกันได้นะครับ เมืองของเล่น ก็สนุกเหมือนกันนะ ด่านเมืองของเล่นอ่ะ ผมลองเล่นไปแล้วประมาณ5รอบนะ ถือว่าใช้ได้นะครับ 5 รอบ อันนี้ไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวรับพวกนี้มา 2นี่ได้เยอะมากนะ รู้สึกว่า2นี่จะออกดีที่สุดนะครับ3กับ4นี่ยังไม่ออกเลย ยังไม่ได้ลุ้นเลย ผม อันนี้คืออะไร ผมเหลือ3นะครับ เหลือ3มันเดียวนะครับ ก็จะได้ละ เดี๋ยวผมไปแลกก่อน ดูดิว่ามันแลก ตัวมือ2นะครับ ออกง่ายสุด คือใช้2อันนะครับ ผมลองแลกไปดู แล้วผมก็ยังเหลืออีก2อันนะครับ เผื่อได้อัน3ขึ้นมานะครับ ก็อยากให้มันได้ แต้มขึ้นแล้ว cover ยังส่งไม่ได้ ชึบ มาได้ A บวก1มานะครับ มาม่ามาเต็มครับ อันนี้เป็น4นะ ผมต้องการ3ผมต้องการ3นะครับ 3ออกมาเถอะ3ถ้ามันจะออกยากขนาดนี้ โอ้โห 1 ไม่ตกใจหมด โอ้โห ทางนี้เป็น3นะ จะได้ไหมเนี่ย เพชรจะหมดละ เฮ้ย มาเถอะ มาเถอะ หมดเกลี้ยงครับ หมดเกลี้ยงไม่ได้อะไรเลย แล้วเพชรที่เหลือผมขอเก็บไว้ทำทุนกับอีเวนต์หน้าแล้วกันเนาะ เปิดพวกนี้ คือการ์ดเอสนี่ออกดีมากนะครับ ชึบ เก็บมา หมดล่ะ ผมได้แค่2ใบเองเหรอ ได้แค่2ใบจริงๆ ตอนนี้ 1นี่แลกไม่ได้ 2นี่มีแลกไม่ได้ ต้องการอันเนี้ยต้องการ3นะรู้สึกว่า3จะออกยากสุดด้วย 3ไม่มีด้วยครับ ขาด3มันเดียว ดูดีว่าแลกอะไรได้มั่ง โอ้โห400 point โอ้โห เป็นพันเลย ก็ อัพแพทใหม่ก็ตัวนี้จะสุ่มจะส่งได้นะครับ อย่าลืมไปส่งกันนะ หมุนลูกบาศก์แป๊บ ลูกบาศก์หมุนแล้ว ของเลเวลมีไหม ไม่มี 40 เพชรครับ โอ้ได้1ไม่ 3 3มาดิ โอ้ผม เฮ้ย โอ้ ตอนแรกว่าจะกดกลางๆ ของดองมันทำให้เรามีลุ้นนะ ลองกดไป การ์ดเต็มอีก สำหรับ อีเวนต์นี้ผมคงต้องพักไว้แค่นี้นะครับ เนื่องจากว่า เพชรหมดนะครับ เนื่องจากว่าเพชรหมดนะครับ ต้องขออภัยที่แชทเด้งด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ